สวัสดีครับ พบกับ รายการ Lens with Benefit รายการที่จะนำเสนอ นำเรื่องเลนส์และกล้องเก่าๆ มาเล่าให้ฟัง เผื่อบางคนที่จะสนใจอยู่จะได้นำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจซื้อนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ กล้องฟิล์มที่ถ่ายพาโนรามา เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เล็งๆกล้อง Hasselblad xpan อยู่นะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ผม หาข้อมูลเกี่ยวกับกล้องฟิล์มที่ถ่ายพาโนรามา เพราะว่าไปเห็นรูปที่ถ่ายด้วยกล้องประเภทนี้แล้ว เกิด inspiration มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ดูรูปที่ อยู่ในจอภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ซึ่ง xpan ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในตัวเลือก แต่ก็จะมากับความไม่แน่นอนของอายุการใช้งาน ซึ่งจะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า ในชัตเตอร์ ไม่รู้ว่ามันจะหยุดทำงานเมื่อไหร่ กลัวกล้องราคาตัวเป็นแสนจะกลายเป็นที่ทับกระดาษที่ไม่มีราคานะครับ ค้นไปค้นมาสักพักผมก็เจอกล้องตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ชื่อว่า Widelux เป็นกล้องที่ ใช้ระบบสวิงเลนส์ มี shutter speed ที่ 3 ระดับ ปรับ f ได้ ตั้งแต่ f 2.8 จนถึง f 11 แต่ไม่มีที่โฟกัสนะครับ ระบบโฟกัสจะไม่มีอยู่ใน กล้องตัวนี้ครับมันเป็นกล้องที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น เริ่มผลิตครั้งแรกในปี 1958 จนออกมาหลายๆรุ่นจนถึง ในช่วงปี 2000 จึงเลิกผลิตไป ตัวที่ผมมี จะเป็นรุ่น Widelux F6B จะผลิตในช่วง ปี 1970 นะครับ ถ้าใครรู้จัก เจฟ บริดเจส เขาเป็นดาราฮอลลีวูดนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องผลงานการแสดงของเขา แต่อีกบทบาทหนึ่งเขาก็เป็นพวก ศิลปินเป็นช่างภาพ คนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับเหมือนกันครับ เขาก็ใช้กล้องตัวนี้แหละครับในการถ่ายรูป เวลาที่เขาไปทำงานในกองถ่ายหรือไปสถานที่ต่างๆครับไปถ่ายพวกคนรู้จักเพื่อนเพื่อนฝูงครอบครัวอะไรอย่างนั้นนะครับ กระบวนการทำงานในกองถ่าย แล้วก็รวบรวมทำเป็นหนังสือ photobook อย่างเช่น 2 เล่มนี้ครับที่ผมมีอยู่ แล้วก็เจฟบริดเจสคนนี้นะครับเป็นคนที่ จะนำกล้อง Widelux ที่หยุดการผลิตตั้งแต่ปี 2000 เนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่ในปี 2025 อันนี้จากข่าวที่ได้ยินนะครับ เขาจะนำกล้องตัวนี้มาฟื้นคืนชีพอีก โดยการนำกล้องตัวนี้มาผลิตใหม่ แล้วก็จำหน่ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะชิ้นส่วนนี้จะไม่ได้ผลิตในญี่ปุ่นแล้ว จะเป็นกล้องที่ชิ้นส่วนต่างๆ จะมาจากประเทศเยอรมัน เรามาดูวิธีการใช้งานกล้องตัวนี้กันครับ วิธีการใช้งาน Widelux ถ้าเราพลิกกล้องมาดูตำแหน่งด้านหน้าของ ส่วนที่ปรับ f-stop บน top plate ก็จะสังเกตเห็นลูกศรที่ชี้ออกจากตัวกล้องไปด้านหน้า นั่นเป็นการบอกถึงความสามารถในการบันทึกภาพแนวกว้างของเลนส์ มันจะเท่ากับ 150 องศาเทียบเท่ากับ รัศมีความกว้างสุดในการมองเห็นของสายตามนุษย์เรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องเล็งภาพผ่าน viewfinder ที่มากับกล้องเลยด้วยซ้ำ สังเกตที่ตัววัดระดับน้ำนะครับ ถ้าต้องการให้ภาพไม่ distort เราต้องคอยประคับประคองระดับน้ำ กล้องมันตอนถ่ายนั้นได้ระดับ ถ้าทิ้วกล้องรูปที่ได้จะมีความบิดเบี้ยวจนสังเกตได้ชัด เท่าที่ผมได้ทดลองถ่ายฟิล์มไป 4-5 ม้วน ผมคิดว่าตัวเอง เริ่มจะปรับตัวให้เข้ากับกล้องได้พอสมควร ผมได้ลองถ่าย Landscape Architect Street และ Portrait ก็ต้องบอกว่า เป็น กล้องที่ใช้ไม่ง่ายและ ง่ายในบางสถานการณ์ ความไม่ง่ายก็คือต้องถ่ายในช่วงเวลาที่แสงเหมาะสมเท่านั้น เพราะว่า มี shutter speed แค่ 3 ระดับ F ต่ำสุดอยู่ที่ f11 บางทีการวัดแสงมันได้ถึง f16 แต่ตัวกล้องมีถึง f11 ซึ่งขาดไปอีก stop เดียวเท่านั้น การแก้ปัญหาของ issue แบบนี้ก็ต้องหา Widelux Filter มาใช้ ขอบอกว่ามันเป็น accessory ที่หายากโคตรๆครับ หายากไม่พอราคาค่าตัวก็น่าเกลียดมากด้วย แต่ฟิลเตอร์ เขาจะมาเป็นชุดเลยนะครับ มี 6 ชิ้น 6 เฉด ผมโดนไปประมาณ 12,000 สำหรับ ปัญหาของกล้องตัวนี้ มีแค่อย่างเดียวคืออย่าเก็บไว้ในที่มีฝุ่นเยอะฝุ่นก็คือตัวการที่จะทำให้กล้องมีปัญหา ถ้ากลไกการแพนของเลนส์เกิดการติดขัด ความเร็วไม่สม่ำเสมออาจจะทำให้ภาพที่ถ่ายมีลักษณะ ความเข้ม ลักษณะความเข้มที่ไม่สม่ำเสมอกัน ในรูปภาพนั่นคือเวลาที่คุณต้องบอกลานำกล้องส่งไปซ่อมซึ่งจุดนี้ นั่นเองทำให้ผมมีความเห็นว่า Widelux น่าจะดีกว่า xpan เพราะว่ามันซ่อมได้มันเป็น mechanic ล้วน มีอะไรก็คุยกันได้ ไม่เหมือน xpan ที่แบบ ถ้าเสียจนอยู่ในจุดที่ซ่อมไม่ได้แล้วมันก็จะใช้ไม่ได้ใช้การไม่ได้อีกเลยครับ กล้องที่มีระบบคล้ายๆกับ Widelux ก็จะมียี่ห้ออื่นๆด้วยเช่น Horizon เป็นกล้องรัสเซีย Shutter Speed เยอะกว่าเท่าตัวน่าจะมีถึง6 Shutter Speed นะครับแต่เป็น speed ที่คุณต้องใช้งานร่วมกับขาตั้งกล้อง นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามรายการของเรา ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ